เอาของลงไปเลยโยม เอาของลงไปเลยอย่างชุดเลยครับ ผักเหลือเยอะไหมอ่ะ เอาไปเลยครับ เราพยายามจะ เนาะขนมก็เหลือเยอะไหม ฮะ อ๋อเหรอ อ๋อเอาผักไปเลือกผักเยอะใช่ไหม เอามาถุงเดียว เอาเหรอ ไป น้ำแดงอันเดียวพอโอเค โอเคครับ ไปครับ เอาของมาเลย ไปครับเรามานี่เราผ่าดงมันมาเลยครับเนี่ย อันนี้ผ่าดงมันมาครับเอามาเลย ครับ ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้มาให้เลยครับ โอ้ ไม่เอาครับไม่เอา เอานี่เลยฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ โยมเขาเลย ผัก โยมเขา ผักมายัง เอาของมาให้เอาของมาให้ครับ นี่ข้าวเครื่องครัว ผัก เครื่องครัวครับ โอเคขนมครบเนาะผักครบเนาะ โอเคครับ ครับเอาของมาแจกให้ครับ ช่วงโควิดพอดี <laughs> แต่จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะโยมเนาะ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับ โชคดีทุกคนครับ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะโยมนะครับโอเคครับผมไปครับ นี่เราก็ได้ เข้ามาแจกกับญาติโยมนะครับ ผ่าดงมันเข้ามาเลย ไปครับตอนนี้ อยู่ไหนอะที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฮะโยมนุ้ย ที่นี่ที่ไหนเหรอ
ที่นี่ที่ไหน
อาตมาเองแจกของไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน <laughs> เหรอหินแหลมเหรอ โอ้โห แจกของไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหน <laughs> เอาไปครับ ไปกันต่อครับ ไปครับไปกันต่อ แจกของลืมหมดเลย ว่าที่นี่ที่ไหน ไปครับไปกันต่อเลยครับ ไปครับ
เย็นยังทีเนี้ยเย็นแล้วในรถ
ครับไปกันต่อครับผม